นี่ก็จะรีวิวส่งงานให้กับลูกค้านะครับ เป็นรถเกี่ยวนวดคอรวงของรุ่นคูโบต้านะครับ รุ่น เอ อาร์ สองหนึ่งสาม สามสูบดีเซลแรงม้าอยู่ประมาณ สิบสี่ แรงม้านะครับผม เครื่องยนต์ สาม สูบนะ เป็น สอง แถวนะครับ เกี่ยวข้าวรวมได้นะครับ เพราะว่าเรามีเกียร์ slow เกียร์ high แล้วก็มีตัว swing driver ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท่อพับได้นะครับ มีถังเก็บข้าวนะครับ รอบตัวรถนะครับ แท็กสวยนะครับผม ถังเก็บสวย มีระบบสฟางครับมีท่อพับได้นะครับคูโบต้านะครับ แอโรสตาร์ เอ อาร์ นะครับสองหนึ่งสามครับผมอย่างเช่นเคยที่เราจะเรียกกันสองแถวคือสองช่องนะครับคือหนึ่ง สอง สองช่องสองแถวนะครับเริ่มต้นที่สองแถวดีเซลนะครับผมนะบวกระบบระบบ swing driver คือตัวเกี่ยวข้าวลมนะครับสามารถถอดได้นะครับเดินไขน็อตตัวนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับผมสามารถทำไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเกิดเกะกะนะครับผมนะสไลด์คอได้นะครับสไลด์เก็บงานคันนาได้นะครับใบตัดนิ้วเกี่ยวอ่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราเก็บงานให้หมดแล้วนะครับผมนะแล้วคือ ตัวเครื่องยนต์นะครับผมเปิดเบาะออกมานะครับมีหม้อน้ำนะครับผมนะ ก้านวัดน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับผมนะ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับตั้งสายพานนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบดีเซลของคูโบต้าตรงรุ่นนะครับกรองอากาศอยู่ซ้ายมือสุดนะครับผมนี่คือระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับผมนะ เราขึ้นไปดูบนรถนะครับเราก็จะแปลคู่มือภาษาไทยให้นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวบังคับเลี้ยวนะเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ยกงานขึ้นยกงานลงนะครับ ถ้าไปทางขวามือนะครับผมจะเป็นตัว เกียร์ control auto นะครับผมนะตัวนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับผมนะแล้วก็เกียร์หลักจะเป็นตัวนี้นะครับ เกียร์ low เกียร์ high นะครับผมนะสองเกียร์ว่างนะครับ ตัวส่องสว่างจะเป็นแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวส่องสว่างแล้วก็คันเร่ง นี่คือไมค์ control นะครับ เอส อาร์ เจ สองสามนะครับหกร้อยสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ปรับข้อล่วงนะครับแล้วก็สไลด์ใบตัดนะครับผมก้านกันข้างด้านซ้ายนะครับ ตัวเกี่ยวตัวนวดจะเป็นคันโยกแบบนี้นะครับผมนะโอเคขึ้นมาด้านหลังเราก็จะเป็นท่อส่งข้าวนะครับ ท่อยกข้าวสี่ทิศทางนะครับผมแล้วก็คันโยกปล่อยข้าว เราเปิดฝานี้ออกมานะครับผมฝาเล็กสีสีเทาออกมานะ ตัวนี้เป็นถังพลาสติกนะครับผมใช้งานง่ายๆคือมือมือบนยกตรงนี้นะครับมือล่างจับตรงนี้ครับสามารถดึงออกมาได้นะครับแต่ก่อนจะดึงนะครับ เราต้องเอื้อมมือไปปลดล็อกข้างบนก่อนนะครับ เราถึงจะยกออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มีสายไฟนะครับ หนึ่งเส้นไว้เช็คข้าวเต็มนะครับตรงนี้สายไฟเช็คข้าวเต็ม แล้วก็ท่อมาคือท่อนี้นะนี่คือท่อหนึ่งอันนี้คือท่อสองนะครับ ท่อสองคือท่อนอนตัวนี้นะครับสามารถทำความสะอาดได้โดยการเห็นสติกเกอร์ที่แปะครับตรงที่สติกเกอร์แปะนี้สามารถถอดได้นะครับตัวปล่อยสกรูเราก็ปรับแต่งนะครับตัวนี้ให้เพื่อดึงข้าวได้ดีนะครับและแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับผมนะตัวนี้คือท่อส่งข้าวนะครับ นะเรา test การปล่อยข้าวให้เรียบร้อยนะครับว่าตู้นวดกับสกรูใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ะด้านข้างจะมีโลโก้ เอ อาร์ นะครับสองหนึ่งสามนะครับผมน่าจะสวิตช์ ตัวนี้จะเป็น เอ อาร์ สองหนึ่งสามใช่ไหมครับ Aerostar นะครับผมนี่คือสวิตช์หยุดฉุกเฉินนะครับเปิดตู้ใช้มือซ้ายก่อนนะครับแล้วกดมือขวาเด้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับตะแกรงก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเราจะมีขาตั้งอยู่ด้านหลัง ตั้งขาตั้งอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตะแกรงนะครับเปิดมายกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับตะแกรงยกมาหนึ่งนะครับ ยกสองได้เลยนะครับผมนะอย่างนี้นะครับผมสามารถดูได้ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นฝาเปิดนะครับเปิดมาได้ ตัวนี้ฝาเปิดคูโบต้า เอ อาร์ จะมีตัวชุดสายพานอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรุ่น B นะครับตัวนี้มีขายในประเทศไทยหรือสั่งทางร้านได้นะครับ แล้วก็เปิดด้านล่างนะครับ ตัวนี้ครับผมตัวนี้ไม่มีคู่มืออะไร แล้วก็ตัวนี้เป็นคันโยกนะครับ คันโยกนะครับเปิดอันนี้ล็อกนะครับอันนี้เปิดอันนี้ล็อกนะครับผมสามารถ แล้วเราก็เปิดตัวนี้ด้านในได้นะครับเป็นตัวตั้งนะฮะตะแกรงนะครับให้ ตะแกรงตู้นวดนะครับให้มีความสะอาดนะครับ เปิดแบบนี้ได้เลยนะครับผม มาตั้งได้ครับเป็นเบอร์อะไรก็แล้วแต่เบอร์สูงเบอร์ละเอียดนะครับเบอร์ล่างเบอร์ห่างนะครับสกรูหนึ่งสกรูสองนะครับเราต้องเช็คประจำนะครับก่อนใช้งานจริงต้องสะอาดไม่มีขยะนะครับ ถึงจะทำงานได้ดีนะครับผม เราก็ปิดลงไปตามเดิมนะครับผม อย่างนี้แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับสายพานตัวนี้ดูแลง่ายๆมีสายพานก็สองเส้นเองนะครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมตะแกรงแล้วก็ฝั่งตัวนี้นะครับผมมองเห็นปรับรู้เลย ตัวด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นตัว ตัวด้านหลังนะครับตัวนี้มีถังนะครับตัวนี้คือถังน้ำมันดีเซลนะครับผมนะเติมได้อยู่ประมาณสิบลิตรนะครับตัวนี้เป็นสายพานนะครับเพื่อเปิดตัวสปาเราดึงนะครับลงมาอย่างนี้นะครับแล้วปลดสายพานตัวหลังออกนะครับ อย่างนี้แค่นี้ง่ายๆนะครับจากนั้นเราก็ยกคันยกปลดล็อกตัวนี้ แล้วก็ดึงมาได้แล้วครับเห็นไหมครับ ก็เปิดมาแล้วนะครับแล้วเราก็ปรับตั้ง เราอยากได้แบบไหนเราก็ปรับนะครับปรับตะแกรงด้านหลังได้นะครับ ถ้าเป็นข้าวสกปรกนะครับกดให้สุดนะครับ ตัวนี้นะครับกดให้สุด ย้ำนะครับถ้าเป็นข้าวที่สกปรกกดให้สุดนะครับแต่ถ้าข้าวเราสะอาดนะครับเราก็กั้นขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นการข้าวล่วงหลังนะครับผม แค่นี้นะครับผมระบบ